สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ครัววาสนานะคะ
ครับ
วันนี้เป็นทริปวันพ่อค่ะเซอร์ไพรส์นะ
ครับ
วันนี้พาตาจ๋าพ่อจ๋านะ
ใช่
มากินข้าวกันนะคะ
ใช่ โอ
เดี๋ยวตามไปกินข้างในกันเลย
โอเค นี่นะครับ
อันนี้เดี๋ยวจะพามาแวะดูบรรยากาศข้างๆร้านนะคะ มีเรือประมงนะคะ จอดอยู่ ที่นี่ก็จะมีกลุ่มทำประมงค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ มาร้านนี้ก็จะได้กินของทะเลสดๆกันนะคะ ราคาไม่แพงด้วย น้องไมค์กับพี่ตันหยงนะ ระหว่างรออาหารนะคะ จะพารีวิวร้านนะคะ นี่ ร้านนี่โต๊ะนั่งกว้างขวางนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่นะคะ ให้มานั่งถ่ายรูปได้ ก็จะเป็นชิงช้า นี่ชิงช้ารังนกสวยมากเลย ภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไร ครัววาสนานะคะ นี่บรรยากาศดีมาก
มาดูนี่
นี่ น้องมาอยู่ที่โต๊ะไม้ อ่ะ นั่งชิงช้าด้วยกันเลยนั่งชิงช้าด้วยกัน สบายไหมสบายไหม สบายเนาะบรรยากาศดีมากเลยอะ่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป วันนี้ก็ไม่มียุงเลยนะคะ เด็กๆมานั่งถ่ายรูปได้เลยอะน้องไม้มีนกฟลามิงโก้ด้วยอะ น้องไม้ไปแล้ว สนุกใหญ่เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆร้าน ตรงนั้นที่เห็นจะเป็นถนนเส้นกระซ้าขาวนะคะ นี่บรรยากาศในร้าน ใหญ่โตกว้างขวางนะ ที่เรามานั่งกินจะเป็นบริเวณชั้น2นะคะ ของร้าน นี่ชั้นล่างเขาก็จะมีห้องรับรองด้านล่างเหมือนกันนะคะ เป็นห้องกระจกนะ แต่แม่เลือกห้อง ข้างบนนะคะ จะเป็นที่เปิด นี่น้องไม้กับพี่หยงมาอีกแล้ว ชอบมากเลยอะชิงช้ารังนกเนี่ย
ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้า รองเท้าทำไม
น้องไม้เห็นนกฟลามิงโก้ยัง นกฟลามิงโก้น่ารักอะ มีสีอะไรมั้งเนี่ย ไปอีกแล้วค่ะ นี่ก็ระหว่างรออาหารนะคะ ก็มาถ่ายรูปเล่นกัน พี่หยงวิ่งตามไปแล้ว นี่โต๊ะของเรา มาแล้ว ค่ะตอนนี้นะ เทศกาลวันพ่อนะคะ เป็นปกติของครอบครัวเรานะ ก็จะนัดกันมาทานอาหารนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัววาสนานะคะกระซ้าขาวค่ะ ร้านแถวบ้านอีกแล้ว แถวแถวบ้านมีร้านดีเยอะนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ อันนี้น้ำหมิวนะคะ น้ำหมิวสายเปย์ค่ะ อันนี้ค่ะตาจ๋าค่ะ นะคะ แล้วก็ยายจ๋าค่ะ ยายไม่ต้องใส่ค่ะ โชว์ความสวยเลยค่ะ ไม่มีใครเลย <laughs> วันนี้มามืดหน่อยนะคะ ไม่มีคนค่ะปลอดโปร่ง แล้วก็ หลังสุดนั้นใครพี่ตันหยง พี่ตันหยง สวัสดีค่ะยัง น้องไม้สวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าของช่องนะคะ Smile Family ค่ะ คนนี้
หนูไม่ทำอะไรเนี่ยหนูไม่ทำอะไรนี่หนูอาจิม
อ๋อ น้องไม้แฟมิลี่ดูไอติมนะคะ โอเค
ติม
แล้วก็อันนี้พ่อจ๋า
นี่ วันนี้มานี่ครัววาสนา
ใช่ ร้านโปรดนะคะ อาหารอร่อย
ข้าวหมูอ่ะ
ตอนนี้ก็สั่งอาหารไปแล้วนะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมารีวิวให้ดูนะว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
นี่ไหนชามอ่ะ
มาลองได้ค่ะ อยู่กระซ้าขาวสมุทรสาครนะคะ
ชามหมู
เด็กๆเพลิดเพลินมาก นี่ อันนี้เป็นแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะ
นี่จานของแม่
แล้วก็นี้เป็นอะไร ข้าวผัดปูของน้องไม้นี่ปูชิ้นใหญ่มาก
พี่จานของอ่ะ
ทางนี้ลูกมาทางนี้แล้ว
นี่แล้วนี่เป็นอะไรน้ำเหมียว น้ำเหมียวรีวิวหน่อยค่ะ ของโปรดน้ำเหมียวค่ะ
หอยนางรมทรง
กินแล้วคึกมากเลยค่ะอันนี้ <laughs> หอยแครงนะคะ
นี่ของใคร
เป็นหอยแครงลวกใช่ไหมน้ำเหมียว
อันนี้ของใครอ่ะ
หอยแครงลวกแล้วก็อันนี้เป็น
ของพี่หยงอ่ะ
หมึกผัดไข่เค็มนะคะ
นี่มา
ถัดไปเป็นของโปรดแม่เอง หอยหลอดผัดฉ่านะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพระเอกของงานนี้นะคะ เป็นปลาเต่าเต้ยนึ่งบวยนะคะ มาทีไรนี่คือต้องสั่งนะคะ เด็ดมาก ของโปรดตาจ๋านะคะอันนี้ <laughs> ตาจ๋า request
ดูแล้ว
ตอนนี้พี่ไมค์กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
หนูมาแล้ว
พี่ไมค์มาซื้ออะไรคะ
มาเสือจิม
ไอติมมีรสอะไรบ้างเนี่ย
อะไร
มีสตรอเบอรี่
หนูแล้วเอา
ช็อกโกแลตวานิลา
ที่น้ำตาล
น้องไม้เอาอะไร สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ เอาสีน้ำตาลใช่ไหม
เอาที่น้ำตาล
เอาช็อกโกแลตนะ
เอาสีอะไร
เอาสีอะไรครับ
เนี่ยเอาที่น้ำตาล
น้ำตาลช็อกโกแลต
อ่ะ
เอาช็อกโกแล
ใช่ไหม
ต
เอาช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลต
พี่หยงอ่ะ
สตรอเบอรี่
พี่หยงเอาสตรอเบอรี่นะคะ
หนูมาละเอาช็อกโกแลต
อ่ะโอเคค่ะ เอาช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่อย่างละหนึ่งนะคะ
ตอนนะคะ
พี่หยิบแต่ง
นี่เหรอเอานี่เหรอ
พี่หยิบเก่งอ่ะเดี๋ยวขอบคุณพี่ด้วยนะ
อันนี้เป็น
พี่หยงเอาสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอคะลูก
อันนี้มันเป็นไอ้นี่นะ
พี่หยง อันนี้รสอะไร
รวมมิตรนะ
พี่หยงเอาสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอลูก
ไม่เอาเหรอ
เอาไหน
เอาไหนสตรอเบอรี่นะ
อันนี้ใช่ไหม อ่ะเอาอันนี้
ได้อะ
อ่ะขอบคุณพี่ด้วยนะเก่งอ่ะน้องไม้รับน้องไม้รับ อ่ะน้องไม้เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม
จบไม่ได้ พี่หยิบมาหนูแต่งกันเลย
โอ้พี่เก่งอ่ะขอบคุณพี่เปล่าวะ ขอบคุณไหนขอบคุณยังไง ขอบคุณอย่างนี้โอเค อ่ะ
มันมาจ่ายของเราเนี่ย
แกะเลย ตอนนี้นะคะข้าวผัดปูน้องไม้มาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ไม้เยี่ยม ของโปรดนะนี่ตักเองเรียบร้อยกินหมดเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ น้องไม้มาบ่อยไหมคะ
มาบ่อย
มาบ่อยนี่โอ้โหคล่องแคล่ว เติมไหมเติมหน่อยไหม วันนี้เรามากินเนื่องด้วยเทศกาลอะไรคะน้องไม้ วันพ่อใช่ไหม วันพ่อใช่ไหมคะ รักพ่อไหม รักเท่าไหนคะ
และชอบขา
รักเท่าฟ้า พ่อจ๋ากับแม่จ๋าก็รักน้องไม้นะคะโอเคไหม โอเคไหม
แม่อร่อย
อร่อยตอนนี้ไม่สนใจพ่อกับแม่แล้วสนใจข้าวผัดปูเนี่ยเยี่ยมเยี่ยมโอเคค่ะเชื่อเลย
เลือกได้ไหม
เยี่ยมค่ะอันนี้ยาย จ๋าก็อร่อยเหมือนกันพี่หยง สุดอะ <laughs> ว้าวน้องไม้ก็เยี่ยมสุดๆเลย โอเค
หวาน
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะเอามันหวานๆด้วยล่ะคะ
หวาน
เดี๋ยวน้องไม้ขออนุญาตกินก่อนนะบอกน้องๆก่อนเดี๋ยวพี่ไม้กินข้าวก่อน
อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้น้องไม่ให้มาเรื่อยๆนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งอย่าลืมนะ วันนี้ครอบครัวของเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะทริปนี้เป็นทริปวันพ่อนะคะพามากินข้าวใกล้ๆบ้านเนาะ
โอเค
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องไม้บ๊ายบายเพื่อนหน่อย บอกแล้วบ๊ายบายวันนี้น้องไม้กลับก่อนนะ